ทุกคนปิดออกซิเจนก่อน ปิดออกซิเจน ปึ๊บ หลังจากทุกคนปิดออกซิเจนเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวรอเปลือกไข่มันจะขึ้นมาด้านบนนะครับ แล้วก็ผมทำยังไงต่อ เดี๋ยวรอดูก่อนครับ ผมเดี๋ยวผมปิดทิ้งไว้ก่อนสักห้านาทีสิบนาทีนะ เดี๋ยวผมกลับมาถ่ายใหม่ หลังจากปิดไปแล้วพักหนึ่งนะครับ เพื่อนๆก็ใช้ไฟ ไฟฉายครับ นี่ล่อด้านล่างนะ ตัวอาร์ทิเมียมันจะมาวิ่งลงมาที่ไฟนะ มันจะวิ่งลงมาที่ไฟ แล้วก็ตัวเปลือกมันจะลอยขึ้นข้างบนครับ เสร็จแล้วก็ พอเราเปิดล่อด้านล่างเสร็จแล้วเนี่ย เราก็เนี่ย ปล่อยมันลงมาเลย เห็นไหม ตัวอาร์ทิเมีย มันจะมีไข่ผสมแบบไม่เยอะครับ นิดหน่อย แต่ส่วนใหญ่จะเป็นตัวอาร์ทิเมียนะทุกคน ประมาณนี้ฮะ ถ้าไม่มี ตัวกรองสองชั้นนะ เพราะว่าที่เขาแถมมารู้สึกว่าเขาแถมเฉพาะ ตัวกรองอาร์ทิเมียอย่างเดียวไม่ได้กรองไข่นะ ใครมีแบบกรองชั้นเดียวก็ใช้แบบนี้เอาก่อนครับ ได้เหมือนกัน